ฉีดวัคซีนเข็มแรกให้กับคนชุมพรครบแล้ว เราถึงจะจับฉลากนะครับเราไม่รอเข็มสองครับเข็มสองเราไม่รอ เราถือว่าหรือไม่ไปเคาะประตูบ้าน โครงการต่างๆลองได้อันตรายครับเพราะว่าโควิดถ้ามันลงปอดเมื่อไหร่เสร็จเมื่อนั้น เสร็จเมื่อนั้นนะครับเยี่ยมผู้ที่ถูกกัก14 วันเนี่ย ผมก็ไปสัมผัสผมก็ไปเจอเนี่ยจำนวน สมมติว่าคนในเขตเทศบาลมี30,000เพราะเขาอยู่กับเรา ถึงแม้ชื่อเขาอยู่นอกเขตเทศบาลเพราะเขาอยู่กับเรา บ้านเขาอยู่สวี บ้าน
ประชาชนทุกๆคนของเรามีสิทธิ์ลุ้นรับโชคกันนะคะสำหรับของรางวัลก็อย่างที่ทุกท่านเห็นเลยมอเตอร์ไซค์พิธีนายธีระอนันตเสรีวิทยาผู้ว่าราชการลงทะเบียนและเข้าถึงการให้บริการฉีดวัคซีนป้องกันโรคติดเชื้อจากพิธีเปิดขึ้นนะคะและในโอกาสเสรีวิทยาผู้ว่าราชการจังหวัดชุมพร ให้กับเจ้าหน้าที่เทศบาลเมืองชุมพรพร้อมด้วย
ขอเรียนเชิญท่านผู้ว่า ราชการจังหวัดชุมพรกล่าวให้โอวาท ให้ผู้ปฏิบัติงานการลงทะเบียนวัคซีนโควิด -19 ในครั้งนี้ด้วยครับขอบคุณนะครับ
พี่น้องอสมผู้นำชุมชน นะครับเจ้าหน้าที่ฝ่ายสาธารณสุขตลอดจนแขกผู้มีเกียรติและพี่น้องสื่อมวลชนที่เคารพรักทุกท่านครับ ก่อนอื่นผมต้องกราบขออภัยอย่างยิ่งนะครับ ความปรารถนาดี นะครับยังมาสร้างแรงจูงใจยังมากระตุ้นยังมาส่งเสริมด้วยความเป็นงบประมาณของทางราชการ เกิดจากความเสียสละของท่านนายกพี่น้องประชาชนนะครับ เป็นห่วงเป็นใยนะครับบริการให้ท่านได้ลงทะเบียนก็คิดว่าขอเชิญชวนพี่น้องในเขตเทศบาล เมืองชุมพรทุกท่านรวมไปถึงพี่น้องในเขตเทศบาลตำบลท่ายางของท่านนายกด้วย ครับก็ เรา ได้รณรงค์ให้พี่น้องประชาชนชาวจังหวัดชุมพรทั้งจังหวัดนะครับได้ไปลงทะเบียนในการฉีดวัคซีนเพื่อป้องกันโรคโควิดนะครับถ้าเราลงกันทั้งหมดนะครับและเราฉีดวัคซีนเกิน70%นะครับ ในทางการแพทย์ถือว่าจะเกิดภูมิคุ้มกันหมู่นะครับก็จะทำให้ชุมพรเราปลอดภัยนะครับแล้วก็เราสามารถดำเนินกิจกรรมทางเศรษฐกิจในการพัฒนาบ้านเมืองทั้งด้านเศรษฐกิจและสังคมต่อไปนะครับวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณท่านนายกเทศมนตรีเมืองชุมพรนะครับท่านนายกศรีชัยหรือที่เรารู้จักกันในนามนายกชัยนะครับท่านได้มีความเสียสละนะครับสร้างแรงจูงใจรณรงค์ให้พี่น้องประชาชนมาฉีดวัคซีนเพราะเชิญชวนโดยทั่วไปก็เป็นประโยชน์กับพี่น้องประชาชนมากอยู่แล้วนะครับเพราะพี่น้องมาฉีดวัคซีนเนี่ยก็จะทำให้ปลอดภัยจากการติดเชื้อโควิดหรือถ้าติดท่านก็จะไม่เสียชีวิตแน่นอนแต่ท่านนายกได้สร้างแรงจูงใจนะครับด้วยเสียสละเงินส่วนตัวของท่านและของทีมงานนะครับมาซื้อของรางวัลนะครับจูงใจพี่น้องประชาชนที่มาลงทะเบียนฉีดวัคซีนและก็มีการจับสลากรางวัล ก็เป็นการทำให้พี่น้องประชาชนนั้นได้มีความตื่นตัวนะครับในการป้องกันตัวเองจากโรคโควิดด้วยการมาร่วมกันฉีดวัคซีนโดยพร้อมหน้ากันก็ต้องขอขอบคุณท่านนายกชัยนายกชัยของเรานะครับกับทีมผู้บริหารเทศบาลที่ได้ให้ความร่วมมือกับทางราชการอย่างดีและให้ความเป็นห่วงเป็นใยพี่น้องประชาชนนะครับจากใจจริงนะครับก็ต้องขอขอบคุณมากๆครับ
นายพูดถึงความปลอดภัยในการฉีดวัคซีนเพื่อสร้างความเชื่อมั่นให้ประชาชนนี่
ครับก็เรียนพี่น้องประชาชนว่าพี่น้องประชาชนบางส่วนอาจจะยังมีความกังวลว่าฉีดวัคซีนบางคนก็อาจจะมีผลกระทบมีผลข้างเคียงบ้างผมขอยืนยันว่า เรื่องวัคซีนมีความปลอดภัยแน่นอนนะครับเมืองไทยนี่เราฉีดไปเป็นล้านล้านเข็มแล้วนะครับยังไม่มีผู้ใดเสียชีวิตเลยผมเองก็ฉีดแล้วนะครับคนที่เสียชีวิตก็คือคนที่ไม่ฉีดวัคซีนและเป็นโรคโควิดนะครับเพราะฉะนั้นการฉีดวัคซีนจะช่วยพี่น้องประชาชนจะช่วยให้คนที่ท่านรักจะช่วยครอบครัวของท่านมีความปลอดภัยจากโรคโควิดนะครับก็ขอเชิญชวนพี่น้องประชาชนทุกท่านขอให้ท่านได้มีความมั่นใจนะครับเพราะว่าทางการแพทย์คุณหมอก็ได้ยืนยันแล้ววัคซีนดีแน่นอนครับท่านไม่ต้องสงสัยครับเชิญชวนทุกท่านนะครับ
นายกนิดนึงครับ